สวัสดีครับผมพบกับช่างอุดครับผม วันนี้ช่างอุดก็มี งานซ่อมเกี่ยวกับ ลานดึงเครื่องตัดหญ้านะครับ มันเป็นของ GX สามสิบห้า นะครับ แต่เป็นของเทียบนะครับ เพื่อนบ้านว่าจะตัดหญ้านะครับ ไปดึงไม่รู้วิท่าไหนนะครับ สายขาดเลยนะครับ สายหลุดเข้าไปข้างในนะครับ แล้วเรามาแก้ไขลานมันกันครับ ว่าเราจะทำยังไงบ้างนะครับ ช่างอุดก็ไม่ได้เก่งนะครับ เป็นช่างทั่วไปนะครับ อาศัยเรียนรู้นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตหัวแฉกเลย อาศัยเรียนรู้ไปนะครับ จากเพื่อนช่างจาก พี่เพื่อนๆชาว YouTube ของเราเนี่ยนะครับผม อันไหนที่ช่างอุดทำไปแล้วมันไม่ถูกหรือไม่ดีเพื่อนช่างอย่าไป ทำตามนะครับผม ปกติตัวนี้มันจะเป็นหก หกเหลี่ยมนะ น่าจะมีการทำแก้ไขมาหลายรอบหลายครั้งแล้วมั้ง ตัวนี้ เออมันเป็นน็อตเหลี่ยม มันเป็นน็อตหัวแฉกครับผม มันเป็นงานเทียบนะ เป็นหัวแฉก แรกก็เอามาดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอะไร อ่า คลิปช่างอุดเป็นคลิปดูเพลินๆนะครับ ไม่ให้เอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนช่างที่เขาเก่งแล้วนะครับผม ช่างอุดก็ พูดง่ายๆว่าฝึกทำนะครับ ฝึกทำ ฝึกแก้ไข แก้ไขเองโดยที่ว่า บางครั้งก็เกรงใจเพื่อนช่างไม่อยากเอาไป ให้นะครับ ว่าอยากจะเรียนรู้ด้วยนะครับ ก็ ลองหัดทำนะครับ เพื่อนถ้าอยากจะลองก็ลองทำได้ครับ มันมีน็อตสามตัวนะครับ เนี่ย มันมีน็อตสามตัว นี่ก็ชุดสตาร์ทของ เครื่องตัดหญ้า เรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นไงนะครับ เนี่ย มันก็จะมีลานดึงนะครับ เชือกมันหลุดหายเข้าไปข้างในแล้วนะ มันไม่หมุนมันไม่อะไรแล้วนะเนี่ยมัน มันหลุดเข้าไปแล้วครับ มันไม่เด้งไม่เด้งแล้วครับผม ให้เด้งให้อะไรมันก็ไม่ละ ปกติมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ ยี่ห้ออะไรนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำการ คลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็น หกเหลี่ยมนะครับ บางรุ่นก็เป็นหัวสกรูนะครับกลับไปกลับมาเหมือนกับว่ามีการแก้ไขมาก่อนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ สังเกตนะครับถอดตัวไหนจำไว้ตัวนั้นนะครับ ช่างอุ๊ดไม่ได้เก่งนะครับเพียงแต่ว่า ศึกษาแล้วก็ เรียนรู้ครับผม เนี่ย ข้างในมันเหมือนบุตรทองเหลืองมันจะสึกแล้วนะครับ มันจะเสียไปแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังได้อยู่นะครับ เอาของไว้เดี๋ยวมันจะหายนะครับ เรามาดูลานกันครับผม ดึงขึ้นมาแล้ว เนี่ย หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันยังไม่หลุดออกจากกันนะครับ เพียงแต่สายมันขาดนะครับเนี่ย ดึงสงสัยมันไม่ค่อยติดนะครับมันติดยากก็ดึง ดึงจนขาดประมาณนี้แหละแล้วทีนี้สปริงมันก็ตีกลับแล้วครับผม สปริงมันตีกลับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงออกไปเลยครับ อ่ะอย่างนี้ทำทำง่ายครับเนี่ย ช่างวุฒิเคยทำแล้ว ถ้าสปริงลานมันยังไม่ มันยังไม่หลุดออกอย่างนี้นะครับผม เนี่ยมันไม่หลุดออกจากขด แกนข้างในเนี่ยมันก็จะดูง่ายนะครับ สังเกตนะ สังเกตตรงนี้มันจะมี บากเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อจะให้เสียบตัวนี้ เพื่อจะให้เสียบร่องตัวนี้นะครับ ซึ่งนี่ เราก็จะทำยังไงก็ได้ทีนี้ที่จะเอาตัวนี้ลงไปนะครับ เนี่ย ก่อนจะเอาตัวนี้ลงนะครับ ด้านข้างมันจะมีรูนะครับ ติ่งเพื่อให้เอาสาย สายเนี่ยเสียบเข้าไป เวลาเอาลงมันจะได้ไม่เบียดนะครับ เวลาเอาลงมันจะได้ไม่เบียด เราก็ดูดูแนวมันนะฮะว่า มันอยู่ริมนี้นะครับกับตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอาลงนะครับ เอาลงให้เกือบตกร่องตกร่องก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม ผมมองเห็นมันลงอยู่นะ ไม่ทราบว่าเพื่อนช่างเห็นไหม อาจจะลงยากหน่อยนิดนึงแต่มันลงนะเนี่ยเนี่ย อย่าลืมเอาตัวตัวที่เป็นขอนี่นะ มาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ อาจจะ สายตาไม่ดีก็อาจจะลำบากหน่อย เนี่ยลงแล้วครับผมเนี่ย มันลงแล้ว ไอ้ที่เขาทำเป็นร่องไว้นี่ก็เพื่อ ไม่ให้มัน เวลาเราหมุนมันไม่ไม่จะเบียดร่องนะครับ เวลาเราหมุนทำให้มันเป็นสปริงนะครับเพื่อให้มันเด้งนะ เราจะต้องหมุนทวนหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนหมุนอย่างนี้นะครับผมเนี่ย หมุนแล้วก็มือก็กดไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันเด้งออกมาเนี่ย หมุนไปนะครับจนกว่าคิดว่ามันจะ อ่า เป็นสปริงได้ดีนะครับอาจจะ สามสี่รอบห้ารอบก็ได้นะครับอ่านับไปหนึ่งอ่า หนึ่งแล้วนะครับสอง มือกดไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันเด้งขึ้นนะครับ สองแล้วครับผม สองแล้วก็ สาม นะ สามแล้วก็ เริ่มเริ่มหนักมือแล้วครับผมสี่นะครับนี่นี่รอบที่สี่ เริ่มจะหนักมือนะครับผมเริ่มจะหนักมือแล้ว นี่ครับผม แล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆนะฮะ หมุนไปเรื่อย หมุนให้ รูเชือกนี้มาตรงกับรูที่เราจะดึงเนี่ย กดไว้ด้วยนะครับให้มันจะแข็งเนี่ย เนี่ย มันจะได้ เราจะได้สอด สอดปลายเชือกนะครับออกไปนะครับ เนี่ยเพื่อจะทำการสอด สอดปลายเชือกนะครับ ร้อยออกมาด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ ช่างวุฒิทำตามความเข้าใจของช่างวุฒินะ เพื่อนช่างก็อาจจะมีวิธี ที่มันดูดีกว่าช่างวุฒิก็มาแชร์กันครับ มันจะ บิดบิดหน่อยนึงก็ กดแล้วดึงออกไปครับ เนี่ย พอมันออกไปแล้วครับเราก็ค่อยๆปล่อยมือนะครับนี่ ปล่อยมือเพื่อให้มันหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกาครับทีนี้ เนี่ยเนี่ย แต่ก่อนอื่นนะครับ เราใส่น็อตล็อกไว้เลยก็ได้นะครับผม ซึ่งในตัวน็อตมันจะมีลักษณะนี้นะ ในที่เราตัด มันจะเป็น อ่าเหล็ก ข้างหนึ่งนะครับมันจะมีรูอยู่นี่เห็นรูไหมฮะ เนี่ยมันจะมีรูเราสอดเข้าไปในรูครับผม เหล็กตัวนี้เพื่อเอาไป มันจะไปเกี่ยวขาตัวนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่เกาะขาเวลาเราดึงนะครับมันจะทำให้ หมุนนะครับ ล็อกไว้ก่อนก็ได้เผื่อ เผื่อมันจะคลายมันเด้งใส่หน้านะครับต้องระวังด้วยมันเป็นสปริงนะครับ เราจะล็อกไว้ก่อนนะครับ กั้นมัน ไม่มั่นใจนะครับ ถ้าเราล็อกไว้เราก็ ปลอดภัยได้ระดับหนึ่งนะครับ ล็อกไว้แน่นยัง พอประมาณนะครับแน่นเกินไปเดี๋ยว จากนั้นก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ จากที่ช่างกุดว่าค่อยๆปล่อยให้มันม้วนนะครับ ม้วนม้วนม้วนเห็นไหมมันเข้าไปม้วน แต่อย่าลืมจับฝั่งนี้ไว้นะครับผม จับไว้เดี๋ยวมันเข้าไป สุดเลยนะครับมันก็จะ ยุ่งเหมือนเดิมอีกนะเห็นไหม เนี่ย ดูเหมือน ดูเหมือนเชือกจะยาวไปนะสงสัยเราม้วนยังไม่พอนะครับเนี่ย สงสัยเราต้องได้ม้วนใหม่อีกรอบนะครับเราก็ดึงออกมาใหม่ก็ ก็ได้นะครับ เชือกเชือกมันยาวอย่างนี้นะครับ เราก็ทำใหม่นะครับ แล้วก็ดึง ดึงออกมาใหม่ก็ได้ครับ ครับผม ดึงนะ เอาคล้องกลับมาที่เดิมก็ได้ สงสัยต้องหาตัวเกี่ยวแล้วฮะ มันจะได้ง่ายนะ เกี่ยวเข้าไป ที่สี่รอบไม่พอนะฮะ อาจจะต้องมากกว่านั้น เราจะใช้วิธี ไม่ต้องดึงออกมาหมดก็ได้ครับเนี่ย ใช้วิธีเอาเข้าไปในเนี่ย แล้วก็หมุน หมุนเข้าไปใหม่นะครับหมุนให้มัน ให้มันได้หลายรอบกว่าเดิมนะเมื่อกี้มันยัง ได้ไม่เยอะนะแล้วก็ เชือกมันเข้าไม่สุดนะครับ อือหือ มันก็ตึงมือนะ อือหือเหมือนกับว่ามันตึงมากเลยนะ ใช้วิธีเอาตัวนี้หมุนก็ได้ จับ เพราะว่าเราล็อกหกเหลี่ยมไปแล้วเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้หมุนเลยครับโอ้ตึงเลยนะเนี่ย หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับโอ้โห เอาเรื่องนะครับ แรงเยอะ หมุนทวนนะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ฝึกทำกันไปครับผม นะอึ๊บอึ๊บ โอ้โหตึงแล้วนะครับเนี่ย ว่าจะเอาไปให้มันตรง ตรงกับรูเนี่ยสงสัยไม่ได้แล้วครับ ได้ไหมสุดแล้วครับผม ไม่ได้อย่างนี้เราก็ต้องปล่อยคืนกลับนะครับอึ๊บ มันมันลงไปนะเอาอีก เอาใหม่อีกรอบนึง เอารอบนี้พอนะครับเนี่ย เอารอบนี้พอแล้วก็ ดึงสายออกไปนะครับ เพื่อนช่างอาจจะว่าอย่าว่าครับผมไม่เป็นนะครับฝึกทำนะครับหัดทำ ก็ผิดพลาดว่ากันได้นะครับแต่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม จากนั้นเราก็ค่อยๆ ตอนนี้มันออกมาแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆปล่อยนะครับปล่อยเชือก ให้มัน หมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ย โอ้โห ไปอย่างเร็วเลยครับทีนี้ เนี่ยเห็นไหม จะสุดแล้วครับเนี่ยเนี่ยถ้าปล่อยอีกจะหายไปเลยนะเนี่ยเนี่ย เวลาเราดึงนะครับ ทีนี้เราก็ ฝั่งนี้เราก็ มาร้อยนะครับร้อยที่มัน ขาดไปนะ ถ้า ไม่ติดมันก็ขาดแล้วครับ ส่วนนี้ก็ เอามาร้อยเข้านี้นะครับ ตอนร้อยก็ อาจจะลำบากหน่อยนึง มันเป็นงานแก้ไขครับ อาจจะไปขาด อยู่กลางไร่กลางป่ากลางนา นะครับ ก็ ทำแบบนี้เลยครับโอ้เกือบหลุดละเกือบหลุดเอ้ย มันไม่ขึ้นไม่สุดนะเนี่ย โอเคนะเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ผูกนะครับ หลักการผูกก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับทีนี้ ทำให้มันเป็นข้อเป็น เนี่ย ช่างก็จะใช้วิธี แบบนี้นะครับเนี่ย แบบนี้ได้ไหม แล้วก็ ช่างก็จะใช้วิธี หักลงมาอีกข้อหนึ่งนะครับ มันจะได้ มันจะได้แน่นดีนะครับเนี่ย ถ้ามันยากแล้วก็เอาข้อเดียวไปก่อนเอา หลุดไหมเนี่ยไม่มั่นใจหลุดเอาอีกสองรอบครับ ล็อกไว้เลย เนี่ย รับรองว่าไม่มีหลุดทีนี้ ปล่อยมือได้ครับเนี่ย มันจะเกะกะไปไหม เกะกะไปไหมเกะกะก็ส่วนที่เหลือก็ตัดออกนะ เนี่ยเราก็จะได้ลานดึงนะครับเนี่ย เวลาเราดึงครับ เวลาเราดึงเนี่ยสังเกตไหมไอ้ไอ้เข็มยกเนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหม ไอ้ ที่เป็นลวด สีเงินเงินเนี่ยฮะ เวลาเราดึงปุ๊บมันจะเลื่อนขึ้นมานะครับมันเลื่อนตามร่องมาเนี่ย เลื่อนขึ้นมาเพื่อให้มาเกาะตัวนี้นะครับเนี่ย เพื่อให้มาเกาะ ชุดสตาร์ทนะครับผม เนี่ย ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆดึงฮะมันก็จะเลื่อนนับเห็นไหม เห็นไหมนะมันมันเลื่อนนะครับ นะดึงเร็วมันก็ดึงช้าก็เลื่อนดึงเร็วก็เลื่อนนะครับนะ โอเคจากที่แรกมันอยู่นี่นะมันก็ค่อยเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้นะเห็นไหม อ่ะเรามาลองดูนะครับ จากไม่ได้แล้วก็ ลองมาดู อ่า ตัวนี้มันอยู่ยังไงเนี่ย เกี่ยวออกสูตรนี้นะฮะมันก็จะครอบไปประมาณนี้ บางรุ่นก็อยู่ข้างในนะ ตัวนี้อยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่ใช่ เนี่ยมันอยู่อย่างนี้เลยตัวนี้ มันเป็นสกรูครับผม เข้าไหมเนี่ย เอาไม่ตรงอีก กล้องก็อยู่ข้างหน้านะดูมันจะเกะกะไป อ่ะ อาจจะได้แล้ว โอเค อ่ะได้ละ น่าจะได้ เอ้า แล้วก็ได้แล้วไม่ได้อีก อ้าว กำเลยตัวนี้มาจากไหนเนี่ยอ๋อ ตัวนี้เป็นบูทนึกว่ามาจากไหน อ๋อตัวนี้มันเป็นบูท บูทประคองน็อต เพื่อให้ตัวนี้เข้าได้ ไม่ไปเบียดกับ เสื้ออ๋ออย่างนี้นะ เกือบหายแล้วไหมล่ะ งั้นเราก็ เอา เสียบเข้ารูนะ มันอยู่ข้างล่างนะครับ มองยากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ส่องกันครับ ส่องแล้วถึงไหมเนี่ย ถึงไหม โอ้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  กล้องหล่นเลยฮะ ใหม่นะครับ ไม่ตัดเลยนะครับ เอา เข้าเห็นเห็นเลยเนี่ย ข้างล่างรู้สึกว่าตรงไหม เอ๊ะ ตรงไหม แป๊บหนึ่งนะครับ เกะกะกล้อง อ่ะ คือมันมันที่มันเข้ายากเพราะว่า มันไม่มีขาตั้งนะครับ มันไม่มีขาตั้งถังน้ำมันเนี่ย ถังน้ำมันมันมันนอนพื้นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะหลุดไป นะมันก็เลย ไม่ตรงนะเราก็เอียงเอียงหน่อยนึง เอียงหน่อยนึงเพื่อจะเนี่ย ให้มัน เข้าอย่างนี้นะครับ ให้ ดูน็อตเข้าไหม ต้องอาศัยตัวช่วยแล้วฮะ ไฟฉายนะครับ ไม่เข้าก็ต้องเป็นไฟฉายช่วยอ่ะ เนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่มันไม่มีตัวจับถังน้ำมันมันก็เลย ทำยากครับผม โอเคเราเอารูนี้ก่อน เราเอารูนี้ก่อนนะครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วอีกสองมันก็น่าจะง่าย โอเคแล้วก็ เออ เนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันไม่มีขาตั้งถังน้ำมัน มันก็จะทำยากหน่อย อาจจะ อาจจะลำบากหน่อยนะครับในการใส่ แต่ถ้ามีขาจับดีๆก็คงจะ ไม่ลำบากขนาดนี้นะ โอเคโอ้เข้าจนได้ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ อย่าเพิ่งขันแน่นทั้ง ทั้งหมดนะก็ให้เข้าหมดกันก่อนก็ ค่อยทำการล็อกแน่นก็ได้ เผื่อมันไม่ตรงนะครับ ตัวนี้เข้าไหมเนี่ย ดูไฟก่อนครับ เห็นไหม มันมันเกิดจากมันไม่มีขาตั้งนะถังน้ำมันมันก็เลย รู้สึกว่าตัวใส่มันจะไม่ตรงเท่าไหร่ มันก็เลยดูฝืนฝืนฝืน โอเคเข้าแล้วครับ โอ้กว่าจะเข้าได้ แล้วก็มาลองดึงดูครับว่ามันทำงานได้ไหม ขันก่อนนะครับ ขันกลับไปกลับมา ให้มันได้นะ ไม่ตัดเลยครับคลิปนี้ทุลักทุเล เอาให้เห็น ปัญหา แก้ไขหน้างานไปเลย ครับครับ ตัวนี้ก็ แน่นไหมเช็คอีกที ตัวนี้ก็ อ่ะโอเค ครับผม ก็จะประมาณนี้นะ อาจจะ ดูไม่สวยหรอกครับผมแต่ว่า ก็โอเคแล้วก็มาดึงดูครับว่ามันได้ไหม อืม โอเค ขอให้มัน ดึงแล้วก็ ไอ้ส่วนที่ว่า มันติดขัดอะไรเราค่อยไปไล่เช็คอีกที คือเราก็แก้ไข ชุดลานสตาร์ทลานดึงเนี่ย เนาะให้มันดึงได้ เนี่ย รู้สึกว่ากำลังอัดดีอยู่นะเครื่องนี้ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝึกทำครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนช่างนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ